สวัสดีค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้พามาปลูกผักนะคะ ผักที่สวนที่บ้านนี้เองนะคะ ปลูกผักข้างบ้านเรานะคะ หน้าบ้านเรานะคะ ปลูกผักปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ เราปลูกไว้ทานเองนะคะ แล้วก็แถมฝากเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อันนี้ก็คือปลูกคะน้านะคะ มีคะน้าแล้วก็ผักกาดดอกกวางตุ้งนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกเลยทีเดียวกำลังสวยงามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ปลูกแบบปลอดภัยนะคะ ไร้สารเคมีนะ เราใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยคอกของเรานี่เองนะคะ งดงามเลยทีเดียวกำลังสวยงามนะคะ กินเราก็สบายใจนะคะ เราก็ปลูกแบบธรรมชาติของเรานะคะ ปลูกง่ายๆนะคะสำหรับผักพื้นบ้านนะคะ เป็นปลูกแบบพื้นบ้านของเรานะคะ ไร้สารเคมีแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะทุกคน เนี่ย อากาศยามเช้าสดใสนะคะ โปร่งสบายนะคะ เราไปประกอบอาหารได้หลายอย่างด้วยนะคะสำหรับผักคะน้าเราไปผัดก็ได้นะคะ ผัดใส่หมูผัดใส่ไข่ค่ะ ทำแจ่วฮ้อนได้ด้วยนะคะสำหรับผักคะน้าค่ะ โอ้อร่อยเลยนะคะ กรอบแล้วก็หวานนะคะ เพราะว่าตัดสดๆจากสวนนี่เองนะคะ เห็นวิวธรรมชาติแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ตอนเช้าๆตื่นมาเราจะเห็นความสวยงามของสวนผักนะคะสำหรับปีนี้เราก็ปลูกผักหลายชนิดกันนะคะ นี่แหละค่ะพามาชมสวนนะคะสำหรับเช้าวันนี้พามาชมแปลงผักสำหรับแปลงผักคะน้าด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆคน ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะทุกคนนี่แหละค่ะกรอบมาก แล้ววันนี้เราก็เก็บนะคะ เก็บผลผลิตไปฝากเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานี่เองนะคะ เอาไปฝากเพื่อนนะคะ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ ว้าว สุดยอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณสิ่งที่ดีนะคะ ที่มีให้กันนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับเช้าวันนี้ค่ะ พามาชมสวนผักที่สวยงามค่ะ สวัสดี